อ้าวเดือดเดือดงานนี้เดือดมากูมีปืนแล้วมากูมือเปล่ามานานแล้วไอ้ผู้คุมเอากระบองตีกูดีนัก มากูมีปืนแล้วอย่ายิงให้ยับเลยมาเลยมาเลยมาโอ้ยติดมองไม่เห็นติดหัวมาเลยมาเลยมาเลยอุ้ยเอ้ยยิงไงวะเอ้ยยิงงี้ยิงงี้
กราบสวัสดีพ่อพี่น้องกันด้วยนะครับผมเช่นเคยนะฮะ Ss Tv นะผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมแนว เอาชีวิตรอดเช่นเคยนะฮะนี่ก็เป็นเกมแนวแหกคุกมหาประลัยนะฮะ อะไรเนี่ย ลุกขึ้นผู้คุมต้องการพบคุณ กูแปลถูกไหมเนี่ย ไม่รู้นะฮะมันผมแปลอังกฤษไม่เก่งว่ะอ่านแบบว่า กากๆอ่ะมาอะไรเนี่ยกูเตะหน้าตำรวจได้ไหม มาแล้วก็เดินเดินไป เดินไปไหนต่อได้ให้กูเดินไปมึงให้กูเดินไปไหนเนี่ย โอ้ยสัตว์ แม่งถือกระบองไล่ตามหลังมาเลยเหี้ย กลัวกูหนีเหรอไอ้เวร ไม่หนีหรอกนะ ระดับพี่ มา โอเคนะเขาก็ จะให้เราเข้าไปในห้องนี้นะเพื่อที่จะพูดคุยผู้คุม อะไรวะที่คุณอยู่อะไม่รู้ว่าผมอ่านไม่ออกอ่านกันเองก็ คุณไม่เคยบอกผมว่าคุณเป็นน้องชายของ คอนอะไรคอนคอนคอนลอตวะ คุณจะทำยังไงกับผม พี่ชายของคุณมอบเงินหลายล้านเหรียญเพื่อให้คุณ หลุดพ้นนะฮะพี่ชายเขาช่วย
ดังนั้นผมจะเปิดมือถือไว้ทั้งคืนเพื่อที่จะช่วยคุณอะไรวะหลังจากที่คุณเป็นของคุณ อะไรวะผมอ่านไม่ทันวะโอเคนะฮะมันก็ พี่ชายเขานะฮะก็ส่งเงินเหมือนติดสินบนเจ้าหน้าที่พนักงานอะไรประมาณนี้นะฮะเพื่อที่จะช่วยน้องชายของเขา ผมก็ขออภัยนะฮะถ้าแปลผิดแปลถูกนะฮะแต่นี่เราก็ได้เริ่มเอาก็ผิด เริ่มปฏิบัติการแหกคุกแล้วมา เราต้องวิ่งตามไปจุดเขียวๆตำรวจเหรอตำรวจเหรอมาเด้กูก็สู้เป็นมาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มาเด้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 ตำรวจเหรอ อยากเตะมานานแล้วตำรวจ เปิดปัญหาเปิดความในใจสัส โอเคนะ นี่คนนี้นะเขา ผมไม่รู้ว่าผมเข้าใจผิดหรือเปล่านะไอคนนี้มันติดสินบนหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่เปิดให้ปั๊บคนนี้ก็ช่วยเรานะฮะ เพราะได้เงินจากพี่ชายของเขานะฮะ ที่ชายมันน่าจะรวยมากๆเลยหรือไม่นี่ก็น่าจะเป็นแก๊งค้ายาเพราะว่าเปิดมาไม่มีประวัติส้นตีนอะไรเลยนะฮะมาถึงก็เริ่มโดนผู้คุมเคาะห้องกงไปคุยกับ มันซะแล้วนะฮะ ที่ผมจำไม่ผิดคือมันบอกให้ผมหมอบตลอดเวลานะฮะเพื่อที่จะไม่เสียเลือดโดยไม่ใช่เหตุ นี่ท่านผู้คุมเราก็ต้อง ค่อยๆไปอย่ารีบร้อนนะ เสดมึงอย่าเห็นกูทีเดียวเชียวนะ โอเคเปิดประตูเปิดว่านี่ไง จุดแดงๆในแผนที่นั่นคือตำรวจนะที่คอย เฝ้ายามอยู่ มึงอย่าเห็นกูนะเฮ้ย ไอ้เหี้ย ตาบอดปะวะ และเขียวๆนั้นคืออะไรอ่ะ กุญแจปะวะ อ๋อนี่ไงกุญแจเฮ้ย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  เฮ้ยอย่านะเว้ย ชิบหายแล้วเราจะแอบยังไงอะมันอยู่แค่ตรงโต๊ะไม่มีอะไรแอบเลย เห็นแน่ๆเลย สวยแล้ว อ้าว อ้าว กุญแจไอ้เหี้ยผู้คุมตาบอด <laughs> ผู้คุมตาบอดไปแล้วไปแล้วไม่อยู่ให้มึงอยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ให้มึงเห็นหรอก โอเคโอ้โหเยอะมากตำรวจดูที่แผนที่ดิ แม่งเดินวน โอเคนะเราเนียนมากๆนะฮะตอนนี้สีผิวเรากลมกลืนไปกับพื้น วิหลับนี่ไอ้มึงอะหลับใน เพราะอย่างนี้วะเนี่ยถึงนักโทษแหกคุกได้เนี่ยเพราะมึงหลับกันใช่ไหม ดานเราช่วยเพื่อนบ้านมันให้กุญแจมา อ๋อไม่ใช่ ช่วยเพื่อนไม่ได้เลย เราจะออกไปคนเดียวนี่ น่าจะหาพวกได้นะมีปืนให้กูสักกระบอกไหมขโมยปืนผู้คุมได้ไหมมันหลับอยู่อะกระบอกก็ยังดี ชอบตรงนึงที่มันไม่ซับซ้อนนะฮะเล่นง่ายนะครับเป็นเกมแนวแหกคุกที่เขามีแผนบอกมาให้เราเรียบร้อยแล้ว นะ บอกมันตามแผนที่เลยเล่นไม่ยากนะฮะและอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้ใช้ภาษาเยอะ ใช้เป็นแค่บทคุยหรือสนทนานิดๆหน่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมให้ตำรวจเดินไปก่อน โอเคเอาหัวโหม่งกำแพงอีกกูโอ้ย โอเคนะฮะนี่เราก็จะเดินไปตามจุด เหมือนมันจะให้เราใช้หนีไปเรื่อยๆก่อน โอเคนะฮะมันไม่เห็นตำรวจที่นี่มันตาบอดหรือเปล่า ไป ย่องย่องทำเหี้ยอะไรละไปซิ โอเคเราก็จะเดินไปบินบินบินเดินเดินไปเรื่อยๆนี่ให้กูอ้อมไปไหนเนี่ย อ่ะ ยาวไป ตามจุดสีเขียวหูตำรวจเยอะมาก โอ้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ไอ้เหี้ย โอ้คุมมึงมีลูกตาไหมเนี่ยกูถามจริง ไอ้สตีนไม่เห็นไม่อะไรเลยเหรอวะถามจริง มึงนี่นะ อย่าบอกนะว่าพี่เราก็ยัดเงินให้กับผู้คุมพวกนี้เหมือนกันวะ
Shit, I forgot to open the door from the control room.
อะไรเนี่ยอะไรวะกีตาร์เหรอ เปิดประตูห้องควบคุม ใช่ป่าวะ อ้าว ทำไมยังไง โอเคหลังจากที่ อะไรวะมึงสับอย่างนี้กูงงตึบเลยนะเนี่ย ทำไมยังไงอะไรแบบไหนมันมียังไง มันยังไงมันให้เราทำอะไร โอเคนะฮะมันก็ให้เราเดินไปตามจุดก่อน ใช่ไหมเราก็จะเดินไปเรื่อยๆเดินไปตามจุดเขียว ใช่ไหมมาลองกองแกงนะมางองมาแงงอ่ะกระโดดเตะปาก ตำรวจหัวขวดอย่าผวนนะเฮ้ย โอเคเราก็ไปตามจุดเรื่อยๆนะฮะนี่ก็เดินตามหลังผู้คุมไป ในระยะ3 เมตร โอ้ยตัวเรืองแสง โว้โว้โว้ผู้คุมอย่าเห็นผมเด้อ ผู้คุมผมตาบอดนะฮะ ชอบจริงเลยคุกนี้ แต่ก็ไม่ได้อยากเข้านะไอสัตว์ โอเคนะเราก็จะไปตามจุดต่างๆที่มันให้ไว้ ในระยะที่เราเดินไป ย่องอย่างเดียวเลยกู โอเคนี่เดี๋ยว ตรงนี้ไม่มีนะแผนที่มันก็มีบอกอยู่ เข้าไปห้องนี้
I need to find the key for this door.
อะไรอะ อะไรเนี่ย ต้องการค้นหากุญแจดอประตูนี้ นะฮะมันให้เรา แม่งอังกฤษก็เยอะกูก็อ่านอังกฤษไม่ค่อยเก่งมันให้เราค้นหากุญแจเพื่อมาเปิดประตูเมื่อกี้นี้นะฮะเราก็ต้องไปหากุญแจมันมีบอกอยู่จุดนั้น ถ้าใครเล่นเกมนี้แล้วไม่เข้าใจก็ดูคลิปผมเอานะผมก็แปลผิดแปลถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษมากมายนะฮะเนี่ยมันก็มีบอกตามจุดอยู่แล้ว จริงๆถ้าอ่านไม่ออกมันก็มีบอกอังกฤษอยู่แล้วนะจริงๆก็ไม่ต้องไปนั่งอ่านไม่ต้องไปนั่งสะกดมันหรอกนะฮะไม่ยากอยู่แล้วเกมนี้มันง่ายๆโอเคโอ้โหตัวกู เรืองแสงมากเลย โอเคเราจะไปตามจุดอุ้ย ผู้คุม สวัสดีครับ นะเราสวัสดีกันไปยาวๆขออภัยเสียงนกเสียงกาด้วยนะฮะพอดีมัน อยู่ต่างจังหวัดนะฮะต้องขออภัยจริงๆก็บอกกันไปทุกคลิป มันก็จะมีเสียงธรรมชาตินะฮะมันก็แปลกๆใหม่ๆโอเค อันนี้ก็เปิดประตู โว้ว อันนี้คือคนที่ช่วยเราหรือเปล่า ใช่ป่ะไอ้นี่ป่ะที่ช่วยเรา ใช่ไหมเนี่ย แล้วนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยปืน เฮ้ยแล้วกูไม่รู้ล่ะเออปืน โอ้อ๋อนี่ช่วยเรานี่ไงมันไม่ทำอะไรเรานะฮะเราวิ่งแล้ว โอ้ปืนอากา
โอ้แหลมเลยอ่ะ
โอ้เกมนี้ปกติก็ควบคุมยากเอาเรื่องอยู่แล้วให้กูมายิงปืน กูจะรอดไหมเนี่ย โอเคเราก็วิ่งออกไปเรามีปืนแล้วอย่าไปกลัว มา โอ้ยโอ้ไปดิ โอ้ยโอ้ยยิงไงวะโอ้แรงมากโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาดิมาดิ ไปไป go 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 มีปืนแล้วใส่แหลก ก็มาดิครับมันลอยเวน มาดิโอ้ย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 ยิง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 กดยิงเฮ้ยมันกดยิงไม่ติดวะโอ้บันไลแล้วโอ้ยยิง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 ดิมึงยิงดิ โอ้ยเออ ไอ้เชี่ยมึงไม่ยิงวะมันยังไงวะเนี่ย มันไม่กดยิงให้ผมอะ โอเคเดี๋ยวเราเอาใหม่เดี๋ยวรอบนี้เรารู้หลักแล้ว นี่มันกดยิงแบบนี้ได้เลยใช่ไหม โอเคกูจะรอมึงอยู่ตรงนี้ มา กูจะรอโอ้โหมาถึงแบบโอ้โหมองไม่เห็น โอ้ยอีสัตว์ของ ยิงดิแม่งควบคุมยากจังวะ ยิงดิเออโอ้โหเลือด กูตายแน่ๆอ๋อมันเปลี่ยนมุมมองได้นี่หว่าลืม มาเออง่ายหน่อยนี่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 โอ้โหนัดเดียวกูแตกแน่ๆ เออ ตายคาไข่ตำรวจ โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมมอง เรารู้แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมมอง มา มา ตั้ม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 มาเด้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 กูเป็น มาเด้กูเป็นแล้วมาแล้วมาเด้เอ้ยอะไรเนี่ยลิ้นพันมา กูรออีกไม่ออกไปออกไปแล้วกูโดนยิงตายกูรอมึงเนี่ย มามามา ทั้งมาทั้งม้าเลยมึงมาให้หมด อุ้ยถ้าจับปืนจับมาก ปั๊บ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 มา มา มาเลย มาสิ ปั๊บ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  มาสิ จะยิงให้ยับ โอเคตอนนี้เรารีบไปให้ไวที่สุด โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยหันก็ยากตำรวจก็มาหลายทาง สาดแม่งมั่วๆนี่แหละปืนแรงโอ้ยโอ้ยโอ้ยชักแม็กชักแม็กชักแม็ก ใจเย็นดิโอ้โหมึงก็จะยิงกูอย่างเดียวเลย แม่งกูคานมาแทบเป็นแทบตายมึงไม่เห็นกูถือปืนปั๊บมึงเห็น ปั๊บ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  กูจะรอดไหมเนี่ย ปั๊บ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  มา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  โอเคเนี่ยผมสับแหลกเลยดีกว่า ยิงอยู่ยิงอันตรายว่ะ มาโอ้จุดอันนี้เปิดประตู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  โอเคมีบอกตามจุดเลยนะครับ เปิดไงวะอ๋อนี่ไงนี่ไงดอ ตูดอตูหนีบดอก็มา มา มา อ้าว จบแล้วเหรอ ไหนอ้าว มึงไม่มีฉากส้นตีนอะไรเลยเหรอฉากแบบเดินออกไปอ่ะ อ้าว มันจบแบบนี้เหรอเนี่ย อ๋อมี5ด่าน อ๋อโอเคนะครับผมก็ สนุกดีนะฮะได้อารมณ์ไปอีกแบบนึงอ่ะ เป็นเกมแนวแหกคุกนะฮะออกไปนะฮะเพราะว่ามีพี่ชายเขาช่วยด้วย นะครับมีผู้คุมคอยช่วยผู้คุมติดสินบน โอเคนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามเยอะๆนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจและทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผม นะฮะนี่ก็เป็นเกมที่สนุกมากๆตามเคย นะครับชื่อเกมก็ตามที่แปะไว้ตามชื่อคลิปเลยนะครับบ๊ายบาย
โอเคนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์นะฮะกด Subscribe นะครับผมกดติดตามกันดีๆนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจและรับความสนุกครั้งต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ